สวัสดีค่ะ ทางสถาบัน Omega World Class ขอแนะนำหลักสูตร PDPA in Action กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่ในหลักสูตรจะเน้นภาคปฏิบัติ กลยุทธ์ กรณีศึกษา และแผนการดำเนินการค่ะ ขณะนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรประจำหลักสูตร คุณชนะการบุญยสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชนะการนะคะ เป็น partner บริษัท เอส ซี แอล Nishimura and Asahi Limited นะคะ และบริษัท Nishimura and Asahi Limited ค่ะ ชนะการก็ได้รับนะคะ การแต่งตั้งนะคะจาก เอ แอล บี เอส E Asia Law Award สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ให้เป็น Data Privacy and Protection Lawyer of the Year ค่ะ ก็หวังว่าในหลักสูตรนี้นะคะ เราจะสามารถให้ความรู้ความเข้าใจกับท่านนะคะ ในส่วนของกฎหมาย PDPA ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งในส่วนของตัวกฎหมายที่เป็นภาคทฤษฎีก็ดี แล้วก็ในส่วนของภาคปฏิบัติเชิงลึกด้วยค่ะ
ค่ะเอ่อหลังจากกฎหมาย PDPA ได้มีผลบังคับใช้ไปแล้วอะค่ะ หลายบริษัทก็ได้เริ่มวางรากฐานการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นการเข้าเรียนรู้ในหลักสูตรนี้จะช่วยเสริมองค์ความรู้ในด้านใดให้กับบริษัทต่างๆได้บ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วตัว PDPA เป็นเรื่องใหม่นะคะมากสำหรับตัวเอ่อสำหรับประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าหลายบริษัทจะได้เริ่มวางรากฐานไปแล้วก็ตามนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะของของชนะการเองของสำนักงานที่เราได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่กฎหมายใช้บังคับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ยังเห็นว่าจริงๆแล้วมีประเด็นอีกมากมายที่หลายๆบริษัทยังเข้าใจผิดหรือว่ามองข้ามไปนะคะ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้นะคะก็จะมาช่วยเสริมนะคะ อีกครั้งว่าสิ่งที่บริษัททำไปเนี่ยค่ะถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ควรจะต้องดำเนินการเพิ่มเติมอะไรอีกหรือไม่นะคะ ก็จะได้ทราบขอบเขตนะคะของการเก็บรวบรวมใช้หรือว่าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ รวมไปถึงหน้าที่อื่นๆของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย PDPA ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลายๆบริษัทเข้าใจว่าหน้าที่ตาม PDPA มีแค่เรื่องเกี่ยวกับการขอความยินยอมนะคะ การเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลอันนี้ก็คือเป็นความเข้าใจที่ยังคลาดเคลื่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้ค่ะเราก็จะยกแนวปฏิบัติต่างๆนะคะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้เห็นภาพในเชิงปฏิบัติมากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่ามาทบทวนภาคทฤษฎีนะคะ แล้วก็มีภาคปฏิบัติพร้อมทั้ง Key Takeaway นะคะ เพื่อให้บริษัทสามารถนำไปดำเนินการต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA แล้วค่ะ หากยังไม่ได้เข้าร่วมเรียนรู้หลักสูตรนี้เพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดดังกล่าว อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บริษัทได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของโทษตามตัวกฎหมาย PDPA ก็เข้าใจว่าหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ เรื่องว่ามีโทษทั้งอ่ะปรับทางปกครองนะคะ มีโทษทางอาญา มีความรับผิดทางแพ่งที่มากกว่า ความเสียหายในทางแพ่งในกรณีของกฎหมายอื่นๆ เพราะว่าของ พี ดี พี เอ เนี่ยเรามีค่าเสียหายเชิงลงโทษเข้ามาด้วยนะคะเอ่อก็คิดว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวในในเชิงลึกเราจะไปคุยกันในในตัวหลักสูตรอีกทีเนาะแต่ว่านอกเหนือจากโทษที่ตัวกฎหมายวางไว้แล้วอะค่ะการที่เราเอ่อแสดงให้เห็นถึงความที่ยังไม่ได้ปฏิบัติให้สอดคล้องกับกฎหมายตัวนี้จริงๆมันก็เป็นภาพลักษณ์ของ business อย่างหนึ่งด้วยนะคะมันทำให้ดูไม่ดีอะค่ะมันเหมือนกับว่าเรายังเอ่อยังไม่สามารถปฏิบัติ compliance ได้ครบถ้วนนะคะบางทีมันก็มีผลกระทบกับการที่ business partner หรือว่าเอ่อการไปทำธุรกิจต่อหรือแม้กระทั่งตัวลูกค้า end user เองต่างๆที่จะเข้ามาใช้บริการกับธุรกิจของเราเนี่ยค่ะถ้าเขายังไม่ถ้าเขายังเห็นว่าบริษัทยังไม่ได้ดำเนินการตรงส่วนนี้เอ่อความเชื่อมั่นความไว้วางใจก็อาจจะถูกลดทอนลงไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ แล้วใครควรเข้าร่วมเรียนรู้หลักสูตรนี้บ้างคะ
อ่าจริงๆอ่าบุคคลใดก็ได้นะคะสามารถที่จะเข้าเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ได้เพราะว่าเอ่อ พี ดี พี เอ เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคนในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าในฐานะที่จะเป็นองค์กรที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าในฐานะที่เป็นบุคคลธรรมดาที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกันนะคะอ่าในส่วนของตัวองค์กรนะคะถามว่าใครในเอ่อตำแหน่งไหนในองค์กรควรจะเข้าเข้ารับฟังหลักสูตรนี้นะคะจริงๆอันนี้ก็ดีไซน์นะคะให้ทางภาคทฤษฎีแล้วก็ให้ทางเชิงลึกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม้ไม่ว่าท่านจะเป็นตำแหน่งใดนะคะอย่างเช่นจะเป็น President เป็น ซี อี โอ นะคะเป็นอะไรก็ตามที่อยากจะเห็นภาพรวมของกฎหมายเพื่อเอากลับมาใช้บังคับในบริษัทอันนี้ก็เหมาะสมกับท่านนะคะหรือว่าท่านจะเป็นฟังก์ชันในตัวบริษัทโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามตัว พี ดี พี เอ อย่างเช่นเป็น เอช อาร์ นะคะเป็น ไอ ที หรือว่าอยู่ในแผนกอื่นๆนะคะที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ควบคุมดูแลการปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ของบริษัทนะคะตัวหลักสูตรนี้ก็จะเหมาะสมกับท่านเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทางวิทยากรเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ